สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kunpech เช่นเคย วันนี้ Genshin ได้ทำการอัปเดต patch สองจุดสาม มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะเลย และหนึ่งในนั้นก็คือบอสใหม่นะครับ golden wolflord เราต้องมาจัดการบอสนี้นะครับ เพื่อที่จะหาของให้itto กัน โดยคลิปนี้นะครับก็จะเป็นไกด์ที่ผมทำเอาไว้จัดการไอ้บอสตัวนี้ อย่างแรกที่เราต้องรู้เลยก็คือบอสตัวนี้ผมจะแบ่งเป็นสอง phase นะครับ phase แรกก็คือตั้งแต่เปิดมาเลยนะครับ มันจะมี mechanic หลักๆนี่ก็อยู่ประมาณ สี่ห้า ท่า เดี๋ยวค่อยเอาไว้ดูในตอน gameplay แต่ใน phase ที่สองก็คือเมื่อเราทำ damage ไปสักระยะหนึ่งแล้วอะบอสมันจะสร้างสถานะโล่ป้องกันขึ้นมา ก็คือเป็นเหมือนหลอดขาวๆนะครับ แล้วก็จะกระจายลูกน้องที่เป็นหัวหมาป่าสีเทาอะออกมาสามตำแหน่งนะครับ เราต้องใช้ธาตุหินนะครับ เพื่อที่จะจัดการลูกน้องทั้งหมดสามตัว แล้วพอเราจัดการครบทั้งหมดสามตัวแล้วอ่ะ บอสมันก็จะล้มลงนะครับ ให้เราตีฟรีนานมาก ตรงนี้ทุกคนก็สามารถละเลงอัด damage ได้เลย โอเคครับ ในส่วนตัวละครที่จะใช้ ผมจะใช้เป็น ดี พี เอส ที่เป็นธนูนะครับ เพราะว่าบอสมันบินได้นะครับ แล้วก็ sub ดี พี เอส ตัว heal ก็เอามาเผื่อ แล้วก็ธาตุหินหนึ่งตัวนะครับ มาเป็นตัวจัดการลูกน้องใน phase ที่สอง โอเค มาเริ่มกันเลย ใน phase แรกนะครับ เราพยายามรักษาระยะยืนกับบอสดีๆนะครับ เพราะบอสค่อนข้างจะโจมตีกว้างแล้วก็ไกลมากนะครับ แต่ส่วนมากจะเป็นท่าประชิด ถ้าเราแบบรักษาระยะยืนได้ ก็จะค่อนข้างโอเคนะครับ ปลอดภัยกว่า อ่าดูท่าแรกนะครับ บอสยืดตัวแล้วก็จะฟาดลงอย่างนี้ เราก็หลบมาไกลๆเลย อือฮึเนี่ยครับ จังหวะนี้คือถ้าคุณมีตัวธนูคุณก็ธนูมายิงได้เลยนะครับ อ่าท่านี้พยายามวิ่งเข้าไปใกล้บอสนะครับ บอสจะปล่อยเลเซอร์ออกมานะ ตรงนี้เราสามารถตีฟรีได้เลยนะครับ ก็ตีชึบๆอ่าพอเสร็จแล้วเราก็พยายามถอยออกมาครับ รักษาระยะยืนไว้ดีๆ อ่าท่านี้ครับเป็นท่าพายุหมุน พยายามวิ่งหลบนะครับ เฉียง พยายามวิ่งออก อ่าพยายามอยู่ตรงขอบๆไว้นะครับ ท่านี้ ก็ไม่มีอะไร อ่าพอบอสทำท่านี้เสร็จปุ๊บอะบอสจะล้มลงครับ ค่อนข้างนานพอสมควรเนี่ยเราก็สามารถตีฟรีตรงนี้ได้เหมือนกันปึ๊บอ่าสังเกตนะครับ พอบอสยืนปุ๊บผมก็จะถอยออกมาเลยนะครับ เพราะว่าระวัง damage อ่านี้ท่าแว้นนะครับ อ่านี้ผมก็โดนนะครับ ท่านี้ค่อนข้างหลบยากครับ แต่ว่าพอบอสแว้นเสร็จเนี่ยมันก็จะล้มเหมือนกันนะครับเนี่ยมันจะมีท่าตีฟรีอยู่ประมาณ สองสาม ท่านะครับ เราก็สังเกตดู ตึ๊บตึ๊บต่อไปอะไรเอ่ย อ่า ถ้าปล่อยหมานะครับ มันจะปล่อยหมามาสามตัวมากัดเราครับ ก็พยายามดูแล้วก็หลบ อันนี้หลบ หลบไม่ยากครับ อันนี้หลบไม่ยาก พยายามกะแดชให้ตรงจังหวะก็พอ ปึ๊บ
もっと早く。
อ่ายืดตัวขึ้นฟาดหาง ปึ๊บ อ่า โอเค ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวพอท่าต่อไปเดี๋ยวผมจะรีบเคลียร์ damage อ่า ท่าแวนนะครับ เราก็วิ่งเฉียงมา ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวรีบเคลียร์เข้า phase สองเลยนะครับ mechanic ก็ mechanic part แรกก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวบอสจะเข้า phase สองละนะครับ อันนี้ถ้าบอสเข้า phase สอง เราก็เปลี่ยนตัวเป็นธาตุหินเลยครับ อ่า phase สองแล้ว บอสก็จะปล่อยลูกน้องออกมาสามตัว เราก็เปลี่ยนเป็นตัวธาตุหินนะครับ แล้วก็พยายามรีบเคลียร์เลย โอเค แต่ว่าระวังด้วยนะครับ เพราะว่าลูกน้องมันก็จะปล่อยลูกบอลสีน้ำเงินออกมาเนี่ยครับ มันตามเราเหมือนกัน เราก็พยายามหลบด้วย อันนี้บอสหายไปแล้วก็ระวังตรงพื้นดีครับ มันจะพุ่งลงมาปึ้ง แล้วก็ปล่อยไอเนี้ยเป็นสะเก็ดออกมาหลายๆอันนะครับ เป็นวงใหญ่ครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นวงเล็กๆออกมาหลายๆอัน พยายามอยู่ตรงขอบนะครับ จะปลอดภัยที่สุด อ่า สามปุ๊บ อ่า ตรงนี้คือเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จัดการได้เลย
断罪の名によ
อันนี้ผมคิดว่าเซตเดียวก็น่าจะตายแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ช่วง late game แล้ว ผมว่าทุกคนก็น่าจะเคลียร์เซตเดียวได้หมดเลย อ่า เรียบร้อย โอเคครับ ก็จบลงไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับบอสตัวนี้ ก็แค่ให้พยายามระวังท่า skill บอสดีๆนะครับ บอสค่อนข้างที่จะโจมตีกว้างแล้วก็ไกลมากๆนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นท่าประชิด ฉะนั้นถ้าเราอยู่ห่างได้ก็จะดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครมีตัวโล่ก็สบายขึ้นเยอะเลย แต่ว่าอย่าลืมพกตัวฮิวไปด้วยนะครับ เพราะว่าบอสก็มีสถานะลดเลือดเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ